สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่าน รถอย่างมาหลายกระดอกกระเดียถ้าคนกลับบ้านเถอะเนี่ย กรุงเทพปฏิบัติแม่นแปดแล้วเลยเนี่ย
แปดตื่น
ครับ
รถติดหลาย
ผู้ใดอยู่ทางพุ่นถ่ายคลิปลงมาให้เบิ่งนะเด้อ
กรุงเทพมัน
คอมเมนต์มาให้เบิ่งเนี่ย ให้ฟังน้ำเนี่ยแปดซ้ำใดนั่นน่ะ ว่าล่ะเบิ่งด้วยเนี่ย ว่าที่หลุดออกจากนี่ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนี่ อ่า ถ้าไทยเบิ่งตั้งแต่แรกเนาะแต่พูนแต่ก่อนเข้าพุ่นน่ะ อะไร
ตลอด
พูดล่ะเบิ่งทั้ง ไปกับเขาก็ยังหลายไปเลย
มาเรื่อยๆ ทั้งรถจิตทั้งพาพ่อพาแม่มาเที่ยวซื้อของ
โอ้คนอยู่ในตลาดว่าอะไรนี่ป้าดหลายมาคัก ของเป็นตาขายดี
ไว้
แม่ค้าก็จะอีไปเอาของไหนมาขาย อะไร ซื้อไปพูดละสี่อย่างหายางอาหารทะเลที่ยามนี่ที่ขายดีวะเนาะ
อืม ได้ยาดีแล้วครับ
กุ้งหอยปูปลา
ได้ ได้ยาดีแล้ว รับรองกินได้ทุกอย่างหมดที่นี่ ยากันใดกินได้เบิด
ได้อย่าง ยานั่น
อย่าลังไป
ยาด้านไต
ยาล้างกระเพาะ
โอ้มอไซค์ เออ
ฝากฝาก ฝากตำรวจกับอันนั้นที่เพิ่นตั้งด่านได้ด้วยครับ ขยับกวยเนี่ยมันจ้ออะไร
ได้เหยียบไฟ
บ่ได้ได้ยินเพิ่งได้นี่กะ แล้วบ่ได้ไทยเพิ่นก่อน เพิ่นตั้งกวยไว้แคบกับว่าถ้าเป็นรถพ่วงไปบ่ได้เลยตรงไหนเนี่ย
เอาเลยล่ะโอ้ของเขาก็
บ่เห็น บ่เห็นหลังเลย
เขาก็กว้างคือกับรถพ่วงนั่นล่ะ
โอ้มันกว้างอยู่แต่อันนั้นหมอนั่นยาวมัน
เออ
โยกหน่อยนึง
หมอน้อย
พอได้ที่ห้างกระจกเขา ห่างหนึ่งสองนิ้ว อันล่อฟังนี่แต่
เขาก็เรียนอยู่นี่ด้วยเขาที่ประกันกับแบบนั้นนะ
ติดกวยแล้ว
มันก็เล่นอยู่นี่แหละ
เออเออ
งั้นเราเหยียบ
ไปนอนอยู่ในโรงเรียน
นะเหยียบกวยแตกกันที่ว่าเขาเมาอีกที่ประเทศเนี่ย
เออ ข้อหาเหยียบกล้วยว่าอย่างเงี้ย
แจ้งกลับมาได้เลยข้อหาตั้งแคบ
เออ
เลี้ยวยาก
มาบีบเสียใจแม่เนี่ยนะร้านประจำอ่ะเออ
ร้านประจำครับโอ้ไม่ได้กิน
นะครับ เราได้ยินป่ะนะเนี่ยนะ
เออ
โอ้บ่เห็นไว้บ่เหลียวเว้ย
เรายากเก็บกับเขา
ยากเนาะ
คนละรถหลายบอกคักเนาะ
อ๋อ
มึงดูล่ะมึงจะรถตัดด้วยติดแล้วนะ
เที่ยวแล้วเนาะมาเที่ยวแล้วเนาะ
ยอม โอ้ยพอกูก็บอกหันไปให้เพื่อน
มาทันตีแล้วไหมเนาะ หาเบิ่งผู้สาวของไหนนะ
โอ้ย มักผู้เฒ่าไปลือ มึงคือสิผู้สาว โอ้ย อยู่อยู่ไหน
บอกว่าได้
ผู้เฒ่ากันเนี่ย ยอดเลย
อารมณ์ดีว่าอย่างนั้นได้เหรอเพื่อน
อ่า
อารมณ์ดี
ไม่ต้องลงรถแล้วเดี๋ยวร้านไปซื้อเอง นั่งเลย
บริการทุกอย่างเลยเนาะ
เออบริการทุกอย่าง
ประทับใจ
ประทับใจมือนะ
แล้วก็ผมลงไปแบกเอง
<laughs>
เฮ้ย
เออ
ร้านหมูอยู่นี่
ตื่นหมดด้วยเอ๊ะ
ต้องเดี๋ยวต้องซื้อหมู
อ่า
ซื้อหมูก่อน
โอ้ตื่นหมดด้วย จะเคยแห้งดูเลยไหมเนาะ
เอาอย่า จะนั่นนะ มันมันอยู่เลยต้นยางนี่แหละไอ้ว่า
เออ
แต่เบิ้งซอยกัน
จะขี่ไว้เลยไหม
ฮะ
จะขี่ไว้เลยไหมเนาะ เบียกว่าทันน่ะ
ที่สุ่มหมูพร้อมเนาะ
แม่นเฮ็ดแบบเราเฮ็ดมือน่ะ
แบบนะ
เอาไว้กินย้ำเศร้าก่อนเราเดินทางเนี่ย
เออ
สุดท้ายเนี่ย
หลายๆเนี่ย สามโลไปเลยตัว สาดบ่แพงตอนนี้งัวดอก
เอาเงินสมัครเอาเงินสมัครซื้อน้ำมัน
เฮ็ดแต่สม บ่รู้เด้อ
เอา
ได้ล่ะไก่บ่มันไก่แล้วบ่
อัน อันบอกว่าสามโลเนี่ยได้ไหม ของโตโลนึงมักโลนึง
อ่า
ไอ้โลนึงบ่
ผมบ่ได้ว่าเด้อล่ะ
เฮ้ย เสียคุม คุมนวล
ไปใส่ยำแล้ว
อ่า
มีเท่าไหร่ก็จะกินเบิดแม่ ลูกหลานเอ้ย อันอะไรเนี่ย
นะ
ซื้อไปอันนี้ละ
ผู้ใดโทรมาบุบ่ขึ้นซื้อ
ซื้อนี่ละ
นี่หลั่นทรงอ่ะนี่ดิ
เออ เอากระเป๋าอยู่เนี่ยมึง
ใกล้ฮอดแล้วครับ ถนนต้นตันมองเขามาใส่หนูด้วยนะ
เนี่ย แต่ของเขาเลย ไปอย่างนั้นได้ปะ
นี่ใส่เนี่ยสารจะสูบปลา สารนี่ปลา
สู่ป่าเดี๋ยวนี้ด้วยเนี่ย
เก็บปลา
ผู้หลักเขาสู่ป่าแล้วนะ
กูหลังกูอยากขายฟังกูนะ
เออเออนี่น่ะผู้สาวน่ะ
เนี่ยเป็นร่องเป็นร่องน้ำอ่ะอยู่นี่นะ
เออ
หัว
ไปแล้วน่ะ
สองโลแล้ว
โอ้น่ะ
สองโลกว่าละ
อย่างละสิบห้า
เดี๋ยวเราขันมาเบิ่งดูมี
ไอ้โอ้ยนี่จะป่าอะไรนะหลายๆนะ
ปลาไหลเลย
มาเขาว่าให้จับคือเขา
จ้ะโอ้บอลเต็มอยู่
ว่างแล้วปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ในสระนั่นน่ะ อยากจิ้มเลยนะ
มันทอดแล้วหนูอ่ะมันยุ่มมอง
เนี่ยเบิ่งดูกูอยากขาดออก ขอบสระ กูได้ตามไม่ไว้อ่ะ โอ้สูบปลายก็ปะ
โอ้สูบปลาสองเครื่องอ่ะโอ้ยปีใหม่อู้ ก็เตรียม
ก็หาเก็บแล้วเพิ่นน่ะนะ
พอ
เก็บเก็บสร้อยซื้อได้ไหม
เก็บใจซื้อ
ครับเขาได้จับผ่านเนี่ย
มักจับปลาเอาเสีย
เออ
เอาแต่เนี้ยเอาแต่เนี้ยมาบ่เนี่ยจับแข่งกัน
เอา เอา เออ
ได้ได้ก้อนกัน
เอาแห่เจ้าของนี่แหละมา จับซอยเพิ่นซื้อ
โอ้สูบแข็งแล้วเนาะเจ้าก็ได้
เออเนาะ โอ้ฝีมือไป เอาเปียกป่าไว้ละสุดละ ว่านนั่นนะแม่
โอ้ขี้ตม เก็บกินปีใหม่นี่แหละ
เดี๋ยวมึงกูกันนะไปเด้อเดี๋ยวรู้เดี๋ยวเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งมาอยู่มีแต่ผู้เป็นเป็น
ทั้งนี้เปลี่ยนรถเนี่ย อันนี้ผมมีหรอก
เดี๋ยวเราน้ำเงาไม่เงาอะไรอยู่เลย
เมืองร้านขายผักมานำเด้อ ป้าเพิ่นต้องซื้อของมาขายหลายแง่ปีใหม่ปะ ร้านขายผักนี่บ่
ร้านทรงก็มีด้วย
สามมาจากกรุงเทพ
ก็หนาแม่นเนาะ
แม่นแม่นแม่น บ่เคยหนาใช่ไหมตั้งหลายเที่ย
โอ้เจ้าก็ได้ เห็นหน้าเขาตีเดี๋ยวนี้
หนาวเขาดิ หนาว
เนี่ย
โอ้น้อย
เขา
นี่ก็มาจากกรุงเทพเนี่ย
เหี้ย โอ้อยู่นี่ล่ะลูกอ่ะ
เรียน
เรียนอยู่บ้านนี่ล่ะ
แล้วคือว่าเห็นร้านขายผักอ่ะ
เดี๋ยวหาได้ไหมอันนี้ถ่ายกล้องอย่างเดียวบ่ได้เลี้ยวหรอกเด้อ
นี่เลย อยู่อย่างร้านอาหารต้องไปกินเนี่ยร้านเขาเนี่ย
มันปิดแล้วด้วย
นะ
มันปิดแล้วดิ
ไม่บอก
เออเขาเรียนพันจบกันเราปิดแล้วด้วย
ร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เอามาเลยโจ
เอ้ย ไม่มีเอ้ย
เสียน้องจอดอยู่นี่
ต่อ
เนี่ยมองกันร้านมัน
วะ
มัน ผัดเผ็ดหมูป้าน่ะเนี่ยปิดแล้วดิ
นี่บ่นี่บ่ ร้านนี้นี่นะเออแม่นแม่น
โอ้
น้ำจำปีเลย
โอ้ยมาขอเพิ่น อะไรมา
เป็นอะไร
เดี๋ยว บ่บ่ซื้อมาไว้หลายบ่
ตอนนี้เรา
โอ้มึงนี่ตัวเนี่ยนี่วะ
ก็นี่ล่ะ
งวดก่อนเขามาอาบน้ำ
โอ้เที่ยวที่เที่ยวที่สี่แล้วเนี่ยนะคุณ
เออเมื่อหลายเกี่ยวเลยตัวนั้น คนแรกที่มันตะมักเสียหายป่ะ
เออเนี่ยต้นน้ำตาลเนี่ยพอไว้
เออตัวศึกษาศึกษาคนนี้นะ
โอ้จำได้ว่าเสียหายไป
เสื้อตัวแรกค่อยเลย
รอบแรกเลย
เนี่ยตัวแรก
โอ้แข่งไม่ฮอดแข่งกีฬาเด็กน้อยบัด
โอ้ยเขานี่นะ
เออดีนะมือเด็กน้อยเล่นดีมือ เที่ยวเขาโย่ไปพุ่นแล้วเป็นแบบ
เขาไว้เขาแต่บ้านป่าหลังบอกว่าเมื่อก่อน
ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ฝากตั้งห้างกันมาเนี่ยเพื่อให้มีฮอดผู้ตามโอ้มีฮอดกีฬาเบิ้ง
อ๋อมันรถ
ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ